สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันมานานหลายปีนะครับรู้สึกก็น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับเกี่ยวกับ nissan frontier นะครับ อของที่ส่งมาผมก็รีบเร่งให้ทุกเจ้านะครับแล้วก็รับประกัน ทุกชิ้นงานเลยนะครับหนึ่งปีนะครับ แล้วก็มีเพื่อนช่างด้วยกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าทำไมผมถึงถอดปั๊มเร็วจังถอดยังไงนะครับโดยที่ไม่ต้องถอดท่อไอดีไม่ต้องถอดฝาครอบวาล์วนะครับแบบนี้นะครับ คือถอดแค่นี้เองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราถอดยังไงก็ได้ครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปหา mark อะไรให้มันยุ่งวุ่นวายนะครับบางคนไม่มีบล็อกเบอร์สี่สิบ เอ็ดอย่างนี้นะครับบางทีต้อง กระตุกล้อบางทีอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับแล้วก็พวกอย่างเงี้ยเอาใส่เบลรัดไว้ก็ได้นะครับไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์หลุดอยู่แล้วนะครับดึงออกมันก็ไม่ออกอยู่แล้วมันติดฝาครอบวาล์ว แล้วก็ถอดแค่นี้นะครับ แล้วที่สำคัญไฮไลท์คือน็อตตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้าบางคนไม่ล็อกไว้มันจะเด้งนะครับอ่าเนี่ยครับถ้าเด้งไปก็ไม่ยากครับก็งัด ตัวนี้หลังจากที่สุดแล้วดึงมาสองฟันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เฟืองตัวนี้เด้งบางคนที่หมุนหา mark C ลง C อ่าแบบวิชาการอ่าแบบนั้นนะครับก็คือ เอาน็อตเบอร์สิบใช่ไหมครับร้อยเข้าไปมันจะมีรูอยู่นี่อยู่แล้วอ่าตรงนี้นะครับร้อยเข้าไป แต่เราต้องใช้เวลาหมุนหา mark เนี่ยบางคนอ่ะหมุนเป็นครึ่งวันก็มีนะครับแต่สูตรของผมวิธีของผมคือหมุนนี่ออกมาแล้วก็หาน็อต เออเบอร์สิบสองแบบนี้ก็ได้หรือสิบสี่ก็ได้ยัดเข้าไปในรู อ่าแล้วก็ขันตัวนี้ทับแค่นั้นเองนะครับแล้วเฟืองตัวนี้มันก็ไม่หนีไปไหนแล้วก็ล็อกทั้งเครื่องเองนะครับ อ่าแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าแต่ส่วนมากผมก็ส่งคลิปให้ เพื่อนช่างด้วยกันก็เยอะนะครับว่าใช้วิธีถอดพวกนี้จะง่ายกว่าถอดสองเจ็ดง่ายกว่าถอดพวก บิ๊กเอ็มฝาแดงสองห้าด้วยซ้ำนะครับคือตัวนี้ทำง่ายสุดแล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับที่ขี่ไปแล้วควันขาวเร่งไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะครับส่วนมากพวกฟีดพวกนี้มันจะเสียนะครับอ่าพวกสมองกลพวกนี้ไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับพวกนี้นะครับบางคนนะครับบอกเห็นสายไฟตัวนี้มันเปื่อยอ่ามันช็อตกันอ่าทำให้รถวิ่งไม่ออกไม่เกี่ยวนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับตัดปัญหาได้เลยนะครับติดกันก็ แตะกันพันกันไว้แบบนี้ก็สตาร์ทติดนะครับแล้วก็สายไฟแบบนี้มีรอย แทงทิ่มแบบลองจ้ำไฟอย่างเงี้ยวัดได้นะครับแต่อย่าป้อนไฟเข้าไปถ้าป้อนไฟเข้าไปเมื่อไหร่นะครับวาล์วตัวนี้ก็จะระเบิดทันทีหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อนช่างด้วยกันที่ไม่รู้ก็จะหลงทางนะครับอ่านี่ครับมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเออเดี๋ยวผมดูตัวนี้ให้ว่าน้ำมันเครื่องมันเข้ายังไง อ่ามันจะเข้าทางนี้นะครับอ่าที่ปั๊มมันดำๆอ่าน้ำมันเครื่องเข้าอย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้เข้านะครับผมก็จะเปลี่ยนเพลา ตัวนี้ให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่เปลี่ยนแต่ซีลไม่หายแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ว่ามันติดกันนะครับนี่นะครับผมทำให้ดูเลยนะครับว่ามัน ติดจริงหรือเปล่านะครับโม้เปล่า นะครับ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่ส่งกล่องมาซ่อมนะครับเป็นเพื่อนช่างหรือว่าเจ้าของรถถอดเองหรือว่า คนที่เคยถอดบ้างหรือไม่เคยถอดอย่างนี้นะครับเคยไม่เคยไม่เป็นไรนะพี่อ่าถ้าไม่เคยไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรติดต่อสอบถามกันนะครับอันไหนบอกกันได้บอกนะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียหายไปมากกว่าเดิมนะครับ กล่องเวลาถอดมานะครับถอดมาเต็มยศแบบนี้เลยนะครับแพรค่อยๆดึงนะครับ อ่าคลายน็อต ที สิบ อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับไม่ใช่ว่าคลายน็อตแปดตัวนี้เสร็จแล้วดึงขึ้นมาก็คือจะขาดแบบนี้ทันทีนะครับเวลามาถึงผมค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มนะครับ อ่าพวกกล่องพวกเนี้ยอ่าคืออาการพวกดับพวกอะไรอย่างเงี้ยสะดุดอย่างเงี้ยครับอ่ามันมีอาการอยู่แล้วแล้วก็เรื่องเรือนไม้หน้าปัดของ แซด ดี วาย ดี รับซ่อมนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับรับจบทั่วไทยนะครับไม่ว่านอกหรือในสถานที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับรับจบ Nissan Frontier ทั่วไทยนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ